สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ขออู้เป็นภาษาล้านนาของจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมมาสวนครับ วันที่ 1 พฤษภาแล้วครับ จะปาท่านผู้ชมมาผ่อเห็ดด่านนะครับท่านผู้ชม ตี้เฮาเพาะไว้นะครับ เฮาตัดกิ่งพะยอมนะครับ ต้นพะยอมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เฮาตัดใบเขามาทิ้งขว้างไว้แถวนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าฝนตกปั๊บเขาก็เริ่มจะออกนะครับ ต้นพะยอมเขาก็จะมีสารอาหารนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทำให้เห็ดด่านเริ่มออกแล้วนะครับ นี่หนึ่งดอกครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาของเขาครับ นี่กำลังออกนะครับ ถ้าเฮาใค่หื้อเขาใหญ่เติบใหญ่นะครับท่านผู้ชม เฮาก็ปล่อยให้เขาบานประมาณสัก ประมาณมะแลงก็ได้ครับ ก่อยๆ เก็บเขาครับ ตอนนี้ก็ตอนเจ๊าแล้วครับ 8 โมงเจ๊านะครับท่านผู้ชม เอามาผ่อกันครับ อ๋อ ท่านผู้ชม เขาซ่อนไว้แถวนี้ครับ นี่ครับ เขาจะออกแบบนี้ครับ เขาจะบุนออกแบบนี้ครับ นี่แหมดอกนะครับท่านผู้ชม เอาไปผ่อด้านปู๊นครับ นี่ครับ ด้านนี้อีกหนึ่งดอกครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตี้เฮาเพาะไว้นะครับ ถ้าดอกเห็ดตี้เขาแก่ๆ นะครับท่านผู้ชม บ่ต้องเก็บไปครับ หื้อเขาสปอร์หล่นแถวๆ นี้นะครับท่านผู้ชม เฮาจะพาท่านผู้ชมไปผ่อด้านลุ่มห้วยปู๊นนะครับ ว่ามีก่อนะครับ เดี๋ยวผมจะหื้อทีมงานผมเก็บครับท่านผู้ชม เอา
ลงมาทางนั้นกะ ลงทางเพศนะ
ไปผ่อแล้วครับ
ลงปู๊นอีกนะ
เอาไปผ่อว่าเห็ดเขาจะเป็นแบบใดครับ ตอนนี้เฮาจะเดินลงไปผ่อครับ ว่า อ๋อ ตอนนี้ นี่อีกหนึ่งดอกครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมบ่หันอยู่นี่ประมาณเป็น อ๋อ ดอกจี๋นะครับท่านผู้ชม ดอกน้อยครับ นี่แหมดอกครับท่านผู้ชม อ๋อ นี่แหมดอกหนึ่งนะครับ
นี่แหมดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเฮาจะผ่อเขาว่า วันนี้เขาจะได้กี่ดอกครับ เฮาคงจะเก็บสะสมไว้ครับ
ที่จริงมันเนี่ย มันจะมาผ่อแล้วมีสามดอก
มาผ่อกันครับว่า ตอนนี้เขาออกแถวๆ นี้ครับท่านผู้ชม นี่ทีมงานเขากำลังเริ่มเช็คแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มบานแล้วครับ
บ่ได้ไต่ขึ้นไปแล้วนี่ ห้ามไต่ขึ้นไป
เริ่มบาน ก็ใจ๋แต๊ๆ ครับ อยู่ในสวนแต๊ๆ เนี่ย เฮาบ่เก็บก็ได้หื้อเขาบานครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ชายแดนนะครับ ชายแดนสวนเฮา เฮาก็ต้องเก็บ เพราะว่า เดี๋ยวเฮาบ่เก็บปั๊บนี่ เจ้าของแต๊เขาจะมาเก็บเอาไปครับ คงจะขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวทีมงานของเฮาก็จะเริ่มเก็บครับ ประมาณได้สี่ห้าดอกก็ถือเอาไปตำน้ำพริกได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะขึ้นไปแล้วครับ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ขึ้นยากมากครับ อุ๊บ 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 เหนื่อยเอาเหมือนกันครับ <laughs> ตอนนี้ก็ นี่คือต้นพะยอมครับ สูงประมาณ 20 เมตรนะครับท่านผู้ชม ผมผ่อแล้วปี๋นี้ผมอยากได้เมล็ดของเขาเพื่อจะไปเพาะครับ บ่หันออกดอกแล้วครับ ท่านผู้ชมตี้มีต้นพะยอมไว้ก็อนุรักษ์ไว้นะครับ ไว้กิ๋นเห็ดด่านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทีมงานคงจะรีบเก็บแล้วครับ เพราะว่าบ่เก็บก็บ่ได้แล้วครับ บึดก็จะมีเจ้าของแต๊เปิ้นมาเก็บ <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับเห็ดด่านนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ